วันนี้เวลา 20:02 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตรายการ Royal Concert อริสาราออตเพรราเฟล ซึ่งมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและภาคเอกชนจัดขึ้น เพื่อยกระดับวงดนตรี Royal Bangkok Symphony Orchestra RBSO สู่ความเป็นเลิศทางดนตรีระดับ World Class เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ คอนเสิร์ตรายการ Royal Concert อริสาราออตเพรราเฟลเป็นการบรรเลงโดยวง Royal Bangkok Symphony Orchestra RBSO นำเสนอ 4 บทเพลงที่มีชื่อเสียงของคีตกวีฝรั่งเศส ยุคอิมเพรสชันนิสต์ ครูดเดบาซีและมอริส ราเฟล ไฮไลท์ของรายการเป็นเพลงเดี่ยวเปียโนกับวงออเคสตราโดยอลิสซาราออตนักเปียโนสาวชาวญี่ปุ่นเยอรมันชื่อดัง ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเปียโนสาวที่โดดเด่นของโลกในขณะนี้ บรรเลงบทเพลงเปียโน Concerto for the Left Hand in D Major ผลงานประพันธ์ของมอริส ราเฟลที่แต่งขึ้นเป็นพิเศษสำหรับพอล วิตกินสไตน์นักเปียโนที่สูญเสียแขนข้างขวาในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คอนเสิร์ตครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เวลา 10:33 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกณพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัยทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2565 โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เจ้าพนักงานพระราชพิธีอาราธนาศีลประธานสงฆ์ถวายศีลทรงทอดพระไตร10 ไตรพระสงฆ์10 รูปสดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาเจ้าพนักงานพระราชพิธีอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ เมื่อถึงบทเสกน้ำพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนที่ครอบน้ำพระพุทธมนต์และทรงประเคนครอบน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบทรงประเคนสำรับภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงพระปรีชาสามารถในหลายด้านโดยเฉพาะด้านแฟชั่นทรงนำความรู้ด้านศิลปกรรมบูรณาการกับศาสตร์ต่างๆเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นในประเทศไทยให้ทัดเทียมระดับโลกภายใต้ชื่อแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอก นอกจากนี้ยังทรงอนุรักษ์หัตถกรรมพื้นบ้านและสืบสานภูมิปัญญาไทยต่อยอดผ้าไทยพัฒนาให้ร่วมสมัยและเป็นสากลโดยทรงออกแบบลายมัดหมี่ชื่อผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีพระราชทานแก่ช่างทอผ้าเพื่อนำไปต่อยอดสร้างรายได้และอาชีพที่ยั่งยืน เวลา 11:20 น.เสด็จไปยังท่าวาสุกรีทรงไถ่ชีวิตโคหนึ่งคู่ที่กรมปศุสัตว์ถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติโดยจะนำเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ซึ่งกรมปศุสัตว์จะนำไปให้ความช่วยเหลือแก่นางอรไทยกันหาลาเกษตรกรอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเพื่อเลี้ยงดูแลและใช้ประโยชน์ทางการเกษตรตามวัตถุประสงค์โครงการ พร้อมกันนี้ทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวายจำนวน 36 ตัวคืนสู่ธรรมชาติและทรงปล่อยปลาดุกและเต่าส่วนพระองค์อย่างละ 36 ตัว สำหรับเต่าจะนำไปปล่อยในที่เหมาะสมต่อไป เสร็จแล้วทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด 9 ชนิดที่กรมประมงจัดถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาเทโพปลาโพงและปลากระโฮ รวม 490,000 ตัวเพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไป เมื่อเสด็จกลับถึงวังสุโขทัยทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญมาถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2565 จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธีทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งข้างธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมเจ้าพนักงานพระราชพิธีอาราธนาธรรมสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีถวายน้ำพระพุทธมนต์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา และทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ และหน้าพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกหมู่เหล่าและในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงมีความรุนแรงจากสายพันธุ์ใหม่ในช่วงเวลานี้ทำให้เกิดความเดือดร้อนและผลกระทบแก่เจ้าหน้าที่และผู้เข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆในการนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาวันที่ 8 มกราคม 2565 รวม 21 แห่งดังนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัฒน์เชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการรวมถึงเจ้าหน้าที่ณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้าอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวธารารัตน์เกตนาวาเชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในสังคมรวมถึงเจ้าหน้าที่ณสถาบันมะเร็งแห่งชาติเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีโรงพยาบาลเด็กเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร สถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ดบ้านภูมิเวศและสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดกรมกิจการเด็กและเยาวชนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสรินดาจามอนมานเชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการผู้สูงอายุ รวมถึงเจ้าหน้าที่ณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร สถานพักฟื้นคนชราบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครและสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางรัตติรสจุลชาติเชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่พระสงฆ์ผู้ด้อยโอกาสในสังคมเด็กเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ณโรงพยาบาลสงฆ์เขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร สภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนนทบุรีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวพัชรินทร์รุจาจันทโรนานนท์เชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสในสังคมรวมถึงเจ้าหน้าที่ณศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร บ้านผู้สูงอายุบางแค2เขตบางแคกรุงเทพมหานครและสมาคมสงเคราะห์เด็กกำพร้าแห่งประเทศไทยเขตราชบูรณะ
ไม้ธูปเทียนและเบื้องหน้า พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าสิริรัตนราชกัญญา
กรุงเทพมหานคร ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวัน
เพื่อเข้าสู่
ทรงพระ
เฉลิมพระชนมพรรษา
บริโภค
วันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด
เด็กกำพร้าห้องเรียนใดๆทั้งนี้การศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาส ขอกราบ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ 8 มกราคม 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ไปจนถึงวันที่ 9 มกราคม 2565